คลิปนี้สิพามากินไอศครีมโคลนจ้า คอร์เนตโต้รสสตรอเบอรี่ โคนนี่35 บาทจ้า อยากกินรสสตรอเบอรี่อ่ะ ซื้อมาจากเซเว่นจ้า นี่ ถั่วนี่เป็นแบบถั่วเม็ดอัลมอนด์เนาะจ้าเพราะว่าในซองในโคลนเพิ่นบอกไว้ว่าเป็นเม็ดอัลมอนด์นะ โตวิปครีมอาจจะแบบว่าหวานละมุนและมีกลิ่นหอมแบบ ละลายในปากอ่ะ หอมสตรอเบอรี่จ้าสตรอเบอรี่ที่เพิ่นบอกว่าเป็นซอสสตรอเบอรี่นะ เดี๋ยวแกะแบบ ห่อนี้ออกเลยถือกินเลยอ่ะ หอมจ้ะ เป็นอย่างที่ลงโตกันซอสสตรอเบอรี่ก็แบบว่าไอ้วิปครีมข้างบนนะ อร่อยอ่ะเดี๋ยวเราจะแบบ เพื่อนๆเป็นบอแบบว่าเวลากินไอศครีมนะจะแบบรีบกินให้มันพร้อมกับโคลนนะแล้วมันสิเข้ากันนะจ๊ะ กรอบ เพื่อนๆมักรสสตรอ มากินไอศครีมรสหยังคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะจ๊ะแบบว่าแลกเปลี่ยนแบบว่าหรือว่าเพื่อนๆคิดว่าไอศครีมรสใดแซ่บเนี่ย เม่นมาบอก MeYada พากินนะจ๊ะ MeYada พากินก็อยากไปกินตามเพื่อนๆเนาะค่ะเพื่อนๆว่าอิหยังแซ่บก็อยากลองไปกินตามเนาะจ๊ะ เอกลักษณ์นางเอกเลยคือแบบว่าซอสแบบไส้สตรอเบอรี่น่ะอร่อยมาก ต้องกินควบคู่กับโคลนนะเพราะโคลนมันกรอบอ่ะ อร่อยจ้ะเพื่อนๆอร่อยแล้วก็ รู้สึกชอบตรงแบบซอสสตรอเบอรี่แบบว่ามันแบบหวานละมุนและมีกลิ่นหอมแต่ก็ กินคู่กับโคลนแบบควบคู่กันไปนี่ฟินเพราะว่าโคลนกรอบ35 บาทไปหาซื้อมากินได้เลยจ้าเอาไว้พรคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องMeYadaพากินนะจ้าขอบคุณไว้พรค่ะ